นี่ตัวนี้นี่ ตัวนี้เป็นลูกตัวไหนครับ
ลูกอเมริกันบราห์มัน779
อเมริกันบราห์มัน779อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้ ถึงปีบ่ อ๋อ
ยังไม่ถึงครับ
ไม่ถึงปีก็อยู่ประมาณ9 เดือนได้ไหม8-9 เดือนเนาะ
ไออันนี้เกินแล้วอ
อ๋อ ไม่เกินก็อยู่ประมาณ 9 เดือนหรือ10
อกมีนา
เดือนประมาณนี้แหละ
ครับ
จะเข้าปีนะตัวนี้ จะเข้าปี นี่นี่นี่เห็นบ่หยุดลูกหยุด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 ลูกหยุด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 ลูกหยุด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  ตัวนี้แม่แก้ท้องเหรอบ่ครับ
ครับ
แม่ท้องแล้วใช่ไหมอ๋อมีราคาไหมตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่ที่35,000ครับ
35,000
ครับ
เอาพี่น้องครับตัวนี้ประมาณอยู่สิเข้า10 เดือนพี่น้องครับสิเข้าขวบ เป็นลูกอเมริกาแม่นบ่ครับ
ครับ
779แม่นบ่เอานี่เพิ่นเปิดอยู่35,000แม่นบ่เสีย
ครับ ครับ
35,000พี่น้องจะมาต่อรองเอานะครับลูกเรานี่อยู่นี่ มีเอกสารมีใบมีหลอดครบทุกโต
ครับ
นะครับเอาเบิ่งตัวต่อไปเสียบาดนี้เบิ่งตัวต่อไป มาน้อยๆสาวน้อยบาทนี่อีกหนึ่งตัวตัวนี้ลูกตัวไหนครับ
ลูกของออกฟอร์ดครับ
ลูกเจ้าออฟฟอร์ดออฟฟอร์ดอายุก็ประมาณ7 เดือนเนาะ
ครับ
7-8 เดือนนะครับนี่แม่เป็นสายไหนครับ
แม่เป็นสาย
ไหน ตัวไหนเอ่ยแม่เขา
นี่
อ๋อ นี่แม่ใหญ่ๆเนาะ
ครับ
นี่ลูกสวยมากนะครับเป็นลูกออฟฟอร์ดนะครับอายุแค่7 เดือนราคาตัวนี้ครับ
เปิดอยู่ที่50,000ครับ
50,000 50,000ถ้วนๆ
ครับ ครับ
โอ้ยโอเคเลยนะครับเอาพี่น้องตัวนี้50,000ถ้วนเด้อ เฝ้าพี่น้องเบิ้งมือนี่ครับพี่น้องตัดสินใจซ่าบ่ทันนะครับพี่น้องครับนี่เอาชมตัวต่อไปเสียโอ้โหแม่นี่หนาครับพี่น้อง หนาแล้วก็ใหญ่แม่นี่ อายุหลายไปเลยครับแม่นี่
1 ปี ปี 2 เดือนครับ
ปีกับ2 เดือน
ครับ
14 เดือนเนาะ14 เดือนพี่น้องเป็นลูกสาว
ลูกสาว KF ครับ
ลูกสาว KF31
KF31 ครับ
อ๋อแม่ก็อยู่ในคอกนี้
ครับ
โอ้โหใหญ่ๆบึกๆแม่นะครับ14 เดือนพี่น้องงวดตัวนี้140ประมาณนั้นบ่ถึงกับเหลือหน่อยนะครับนี่ ราคาตัวนี้ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่ที่40,000ครับ
40,000ถ้วน
ครับ
เอาพี่น้องจังต่อรองเอาลูกสาว KF ได้พี่น้องนี่ลูกสาว KF31 นะครับ KF31 สิออกสไตล์นี่หน้าหนา หน้าหนาลึกๆแล้วก็อ่างๆนี่เอาพี่น้องจังต่อรองราคากับเสียเพิ่นนะครับ เอาเบิดเราบ่เสียเบิ่งตัวไหนบ้านี่
ครับเนี่ยครับ
เอาไปดูเอามาเบิ่งตัวนี้มาเบิ่งตัวนี้พี่น้องบ้านนี่โอ้โห เอา นุ่มน้อยสุดรอนะครับตัวนี้เป็นลูกตัวไหนครับ
ลูกวีโก้ครับ
วีโก้2 ล้าน
ครับ
อายุครับ
อายุ9 เดือน
อายุ9 เดือนโอ้ สีเป็นสี ท้ายเป็นท้ายเลย พุ้นเห็นบ่ หน้าเขาคัก หนังหนา เป็นพ่อพันธุ์จับสัตว์ได้นะครับ พุ้นเห็นบ่ เห็นบ่ เป็นพ่อพันธุ์จับสัตว์ได้ เบิ่งแน่ ปัดโธ่ เข้ม เอ๊ะ แม่แกนี่เป็นสายไหนฮะ
ไม่รู้มัน
โอ้ เป็นวัวในฟาร์ม
เพิ่งซื้อมาครับ
โอ้ ตัวนี้แบ่งไหมนี่ ถ้ามีคนอยากได้ แบ่งไหม
แบ่งครับ
แบ่งราคาเท่าไหร่เสี่ย
35,000 ครับ
35,000 เอกสารมีไหมครับ
มีครับ
โอ้ย มี ลูกวีโก้ 2 ล้าน
ใบเกิดอยู่
มีเอกสารพร้อมพี่น้อง ป๊อด งาม พุ้น แขนคักปานหยังเลยนะครับ พุ้น พุ้น ป๊าด ท้าย ไข่บด ไข่บด บดเลยพี่น้องครับ พุ้น เอา 35,000 มาต่อรองเอาเนาะเสี่ยเนาะ
ครับ
อ้าว นี่ ลูกวีโก้ 2 ล้านครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งของแท้บัดนี้ มาเบิ่งของแท้ในฟาร์มเด้อนะครับ มาเบิ่งของแท้ในฟาร์ม เสี่ย ตัวนี้ได้อายุเท่าไหร่แล้ว ประมาณได้ลูกกี่ตัว
เพิ่งได้ลูกตัวเดียวครับตัวที่สองอยู่ในท้อง
ลูกตัวเดียว โอ้ ก็อยู่ประมาณ 5 ปี 5 ปี ตอนนี้ตัวที่สองท้องหรือยัง
ท้องแล้วครับ
ได้กี่เดือนแล้ว ประมาณ
5 เดือนครับ
5 เดือน ตัวไหนครับ
ท้องของ KF31
ท้อง KF31
ครับ
โอ้ ตัวก่อนนะไหม ใช่ KF ไหม ออฟฟอร์ด
ออฟฟอร์ด
ที่เราถ่ายตัวเมียน่ะเนาะ อุ้ย พี่น้องครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งซอยผมเนี่ย เบิ่งซอยผมเนี่ย เบิ่ง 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 ป๊อด เบิ่ง เบิ่งท้าย เบิ่งหาง เบิ่งท้าย เบิ่งหาง พู้นล่ะ ปานหางแข่ ท้ายบักใหญ่เลย พู้นล่ะ ท้องเรียบร้อยเด้อพี่น้องตัวนี้ วัวตัวนี้มีใบเพชรใช่ไหม
มีครับ
นี่
จด F
สายนอกพี่น้องจด F เรียบร้อย มีใบเพชรอย่างดี ถ้ามีคนชอบตัวนี้มีราคาในใจไหม
มีอยู่ครับ แต่ขอหลังไมค์
เนาะขอหลังไมค์ติดต่อกันเองเนาะ
ครับ ครับ
เอาพี่น้องครับ หลังไมค์ยังโทรหาเสี่ยเพิ่นเด้อตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้บ่มีหม่องสาธยายนะครับ เป็นหยังคือว่าหยังซั่น สีกะจัด โตกะใหญ่ งัวนี่ก็เป็นงัวลูกสอง เบิ่งวิธียืนโลด นี่ เบิ่งเรายืน นี่คืองัวประกวด สายประกวด เคยผ่านการประกวดไหมครับนี่ แกเคยเข้าประกวดไหม เคยใช่ไหม โอ้ เบิ่งมันยืนเนี่ยนะ ปัดโธ่ สามารถบักคักเลย พู้นล่ะ คักบ่พี่น้อง เอา
ครับ
บ้านโนนสง่า
ครับ
ตำบลหนองกุง อำเภอเมือง
ครับ
กาฬสินธุ์
ใช่ครับ
เอาพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นโอกาสดี วันใหม่ฟาร์มมื้อนี้เพิ่นเปิดฟาร์มให้พี่น้องเกษตรกร FC ชาวงัวนะครับ ได้เลือกเอาไปพัฒนากัน ผู้ใดมักตัวใดสนใจตัวใดพี่น้อง โทรถามตามหน้าจอที่ผมขึ้นเบอร์โทรไว้ วันนี้ต้องขอขอบคุณเสี่ย แล้วก็ขอขอบคุณคุณยาย ขอบคุณคุณน้องนะครับ ให้โอกาสนายฮ้อยพาเลาะได้ถ่ายงัวตัวงามๆให้พี่น้องเบิ่งกันทั่วประเทศ โชคๆ หมานๆ ครับเสี่ยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ